โอ้คือตื่นแต่เช้าแท้น้อ
มันให้ผมมี
สิเฮ็ดหยังก่อ
ผมมีให้มันไปตัดอ้อย
ถามหาผู้ใด
พ่อนนะ
<laughs> ถามหาลุงพรลุงพรก็มา นี่ ไปเอาไปเมียนบ่
เอาไปเก็บครับ
ต้องเลื่อนไปจอดข้างใน
เรียนแบบนี้แหละอ๋อ
โอ้คนบ้านไกลมาหรอบ่ <laughs>
หูจักดีถึงหน้างานนะปั๊บมาเลย
อืม โอ้ช่วงนี้มี ลูกๆมานั่งกินกาแฟเป็นเพื่อนเนาะ เอาแล้วล่ะบ่ฝนมีด
แล้วเด้
เอาอันเดียวบ่ตา
คนอันเดียวก่อน
อ๋อหนึ่งเดียวเอาไปตัดอ้อย ขายดีคักน้ำอ้อยลุงพ่อนี่โอ้ย <laughs> ยกโต๊ะออกมาบ่ตา ลุงหลิวจะได้นั่งนำ
นี่นี่ก็มานั่งนี่ตัวนี้
นั่งนี้ก่อนก็ได้น้ำค้างมันเยอะ
<laughs> เหรอ อ๋อ
ให้อาหารปลายัง
ยัง
แล้วมีดระวังนี้เดี๋ยวเขาบาดมีด รับยังเนี่ยมีดตา
จับแล้ว จับดูสิคมไหม
เออคมอยู่
นกออกจากรังนะคะ นกออกจากรัง
ตัวท่านี้น่าจะเป็นนกยักษ์แล้ว
<laughs>
นี่ ไปเอากล้วย
<laughs> ไปเอากล้วย
แกว่าจะไปเอาเมื่อวานนี้ก็ไม่ไป
ฟาดไปทั่วโลก
นกจะมากินหมดแล้วเลย
ไปมาทั่วโลก
ถ้ามีสองเคียร์ก็เอามาแล้วนะมันน่าจะได้สองเคียร์อยู่
เมื่อคืนฝนตกหนักฮึมฮึมฮึมเลยนะคะ แต่จะตกไม่นาน แต่ก็ให้ความสดชื่นของต้นไม้ใบหญ้าชัดเจนมากเลยนะ โอ้พื้นนี่ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ แล้วก็น้ำก็ขึ้นสูงด้วยนะคะ ดอกบัวก็บานยามเช้า รอรับแสงอาทิตย์ยามเช้า เปียกกับป้า
เปียก
บ้านเราก็จะไม่มีชายคานะคะ
ค่ะ
เป็นระบบเช็ดเอาค่ะ
แต่ถ้าถ้าถ้ามันมันออกไปสักหน่อยหนึ่งก็ก็จะได้แต่ว่าพี่โจเขาบอกมันไม่สวย
ใช่ เออเออ ไม่สวยอะตากฝนให้เช็ดเอา
จ้ะ แล้วก็เขาก็จะมีไฟห้อยของเขาไง ช่วงนี้ก็ไม่ได้เปิด <laughs> ฝนตก ตกเมื่อคืนนี่สาดฝั่งนี้ค่ะคุณรัฐ แค่ลูบน้ำจ้ะเพราะว่ามันเช็ดทุกวันอยู่แล้ว
อันนี้รถไปตัดกล้วยเหรอคะ โอ้โห เราใช้รถเก๋งนะคะ ไปตัดกล้วยสวนนู้นนะคะ อ่า กล้วยก็อาจจะต้องดูไฮโซนิดนึงนะคะ <laughs> กล้วยเครือนี้
รถทำสวนครับ
รถทำสวน เพราะว่าคนขับรถเกียร์ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น <laughs> ปาติโท ปาด
ฮัลโหล
ปาด ปาดปาด
อรุณสวัสดิ์ Good morning Good morning
ดอกเยอะจัง
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้ผิดปกติเลยพี่
ฮะ
เจ็ดโมงกว่า
เออ มาช้า โอ้ งอมงอม นี่เป็นเขยดีเด่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดประกวดรางวัลเขยดีเด่น
เอาถ้วยกาไก่ให้เลยไหมมีตะกร้าหนึ่งเมื่อวาน
เออ ข้างหน้าต่างนั่นแหละ
หาอะไรป้า
หาเสื้อ
หาเสื้อลุงหลิว
จ้ะ
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปซักเผื่อเขาจะใส่
อุ้ย โอ้โห ได้สองเครือ ไปไหนจ้าสาว ไปถูช็อป อือหือ เดินสวยๆสิเดินแบบดำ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  <laughs> เดินไม่ได้วิ่ง
จากไหน
เราเป็นการเดินแบบแฟชั่นชุดนอนนะคะ แฟชั่นชุดนอนแต่เช้า
คนรู้แต่หน้า ไม่รู้ใจ
หนักบอ
โน ไม่
ถ้าไม่หนัก เอาไปอีกหนึ่งกระสอบ
หมดแล้ว
<laughs>
ชื่อชื่อเม็ดเล็กจังเลย
อาหารปลาน้อยไหมอาหารปลาดุกปลา
ไม่ใช่ปลาดุกนะเนี่ยปลานิลนะ
เหรอปลานิลเหรอ
พ่อเมื่อวานนี่มีปลาบึกลงไปอีกสิบตัวนะ สิบตัว
ปลาดุกน้อยไอ้ปลาปลาบึกน้อยปลาบึก
เดี๋ยวต่อไปนี่ซื้ออาหารปลาดุกเลยเพราะว่าเขาบอกว่าให้เลี้ยงด้วยอาหารปลาดุก แต่ว่า ความเป็นจริงก็คือเลี้ยงแล้วก็เอามาทำกับข้าวบ้างก็ดีนะ
พี่ก็พี่เขาแนะนำว่าให้ปรับสภาพน้ำด้วยสาร ซีโดไลท์อะไรวะซีโดไลท์
ต้องขอศึกษารายละเอียดหน่อยนะ
สึ
ว่า
อ่ะกาแฟ
โอ้โอเค ยามเช้า บรรยากาศดีๆแบบนี้ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ กาแฟสักแก้วไหมครับ Coffee or me or tea or tea or me coffee
ความสุขของพี่คือกาแฟนะสู่ความสุขของตาแหวงกับสิงโตคือได้นั่งดูปลา เขาเหมือนกันมากเลยนะ
เห็นไหม
เขาชอบดูปลา
ทุกมุมของสวนเรามันก็ สามารถ มีความสุขได้นะ มุมการทำงาน ก็มีความสุขได้มุมนู้นมีความสุขไหมมุมนู้นอ่ะ อาจารย์ฉลุย
ครับ
สุขไหมมุมนู้นอ่ะ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุขนะ
ยังไม่สุกเพราะ
<laughs>
ยังดิบอยู่
ว่า
อีกจะสี่วันนะถึงจะสุก
บ่ม บ่มอีกประมาณสองวันก็จะสุก
เอา แล้วมุมนู้นก็สุขไหม
อ้าว
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ต้องเติมครับ เมื่อวานเมื่อวานหมดเมื่อวานหมดตู้
ท่านพันหม้อ
อืมเติมตู้ค่ะ ทำใหม่ๆเลยนะคะจากโรงงาน
วันนี้บอกให้แฟนครับมาซื้อให้หมดสิ
มาซื้อได้เลยนะ
นะครับ
เพราะว่าทำให้ใหม่สดทุกวัน เนี่ยถ้าใส่อีกก้อนหนึ่งอะพอดีเลย
อืม
ใส่อีกก้อนหนึ่งอะไม่ต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลย
เมื่อไหร่จะทำใหม่อะคะถนนเนี่ย
ก็เนี่ยอาทิตย์นี้แหละ คือจริงๆอะถ้าเซาะล่องซะหน่อยนะ เพิ่มๆแล้วก็เพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็ก็จบแล้ว อาจจะไม่ต้อง
จริงๆเทปูนเลย
ถ้าถ้ามาตรฐานก็เทปูนแต่
<laughs>
นั่นแหละต้องผูกเหล็ก
ใช้เวลาอืม
ก็ผูกเหล็กมาเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวแตก บ่ว่ายังจะเกิดขึ้นครับกินกล้วยตากกับกาแฟสะก่อนพี่น้อง เช้าเช้า อืม กาแฟดำมีประโยชน์ต่อร่างกาย กล้วยตากก็ให้พลังงาน ยามเช้า เนี่ยครับ ให้ดู อันนี้กินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ ผมว่าใส่ตู้เย็นมันดีตรงที่ มันหนึบๆดีนะ
อันนี้แช่ตู้เย็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเนี่ย
ใช่ มันมีความหนึบๆไม่มีหรอกเรื่องไส้แข็งๆไม่มี
แต่เราอะชอบไม่เย็น
ชื่นใจ ก็แล้วแต่
มันจะนุ่มขึ้น
มักไผมักมั่นสอบไผสอบมัน
สงสารจังเลย
คือช่างทำถนน
ไม่เผื่อรถเข็นเลย
ช่างทำถนนของเราก็เออนะ
มีอะไรจะฝากถึงช่างไหม
อย่าเมา
อย่าเมา เดินหล่อๆเราเป็นดารา
รอได้แล้วใช่ไหม
หล่อได้ไง อ่าขมแมวด้วย อ๋อ มันไม่ใช่พุงเหรอนะอะไรนะดูซิหันมาซิ อ๋อ กระเป๋า ก็นึกว่าอ้วนขึ้น โอ้ถืออยู่เนาะ คนให้นี่ปลื้มเลยนะเนี่ย หลานถือเนี่ย
นี่โตชอบใส่อย่างนี้โตไม่ชอบสะพาย
อ๋อ ชอบคาดเอว เอาคาดไปข้างนอกสิ ไม่งั้นจะดูเหมือนคนมีพุงนะ
ใช่คาดคาดไว้นอกเสื้อ
ให้เห็นให้เห็นเสื้อ
เมื่อวานผมก็ทำแบบนี้
มันเหมือนคนอ้วนไง
ว่าเหรอ
อ่า เห็นไหมเนี่ย ไม่มี อ่า อย่างเงี้ยเท่ อย่างงี้แหละ
มันต้องโชว์แบรนด์สินค้าเขาด้วยว่าไม่รู้เรื่อง
อ่ารู้ไหมแบรนด์เขาแบบไม่ธรรมดานะ
ใช่
เออ เขาไม่ทำอีกแล้วนะเอาไม่ใช่
เจ้าของแบรนด์หล่อมาก
อะไรนะ
เจ้าของแบรนด์หล่อมาก
เจ้าของแบรนด์หล่อมาก มีอะไรจะเถียงไหม
ก็รอกันยังล่ะครับ
<laughs> เสร็จแล้วเหรอสาว อืม
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีแฟชั่นชุดนอนนะ
เดินแบบชุดนอนทุกเช้าเลย ลุง ลุงพรได้เห็นเดินแบบชุดนอนทุกเช้า
พูดถึงเรื่อง ชุดนอนทำงานเช้านะใส่ชุดนอน มาทำงานอะไรแต่เช้าแบบนี้นะครับ จริงๆมันก็ถูกของเขาหมายความว่าที่เขาใส่ชุดนอนตื่นขึ้นมาปั๊บ นะฮะอาจจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ทำงานที่เป็นการเตรียมงานอะทำไปก่อนเลยเพราะว่าถึงยังไงชุดนอนที่ใช้เมื่อคืนเนี่ยก็ต้องซักในวันนี้ใช่ไหมครับ พอหลังจากเขาทำงานจัดเตรียมสถานที่เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับเขาก็จะ ไปถอดชุดนอนใช่ไหม นะครับเหมือนนัดกันไว้เลยนะ
<laughs> พูดถึงชุดนอนชุดนอนก็มา
พอ พอเสร็จงานเสร็จงานก็จะไปถอดชุดนอนใช่ไหม
<laughs>
ครับผมนั่นแหละครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุด
อ่าเห็นไหมเขาจะเป็นสเต็ป
อ๋อ ถ้างั้นมันจะโดนไปอีกสามชุดถูกไหม
สามชุดไงแล้วสิ้นเปลืองเรื่องเอ่อน้ำน้ำซักผ้าน้ำก็เปลืองนะ
อืม
ผงซักผ้า
ซักผ้า
นะครับผมซักผ้า
<laughs> ผมซักผ้า
ที่ตากผ้า คนอยู่เยอะๆเพราะฉะนั้น เขาใส่ชุดนอนทำงาน แล้วก็เสร็จสับไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ สวยเออ
อืม
ตัวหอม
ตัวหอม
นะครับ อ่า
อืม
ไม่ใช่แบบมาชุดแรกอย่างผมเนี่ย
แล้วทำงาน
ผมก็ทำงานเช็ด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  พอสายๆผมเริ่มตัวเหม็นแล้วนะ เออเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยถูกต้อง
อืม
นะครับ
ต้องไปอาบน้ำอีก
มัน
ก็ต้องเปลืองอีกหนึ่งชุด
ผม ผมก็ไม่ต้องอาบ เพราะว่ามันเปลือง ผมก็หมมไว้อย่างนี้ หมักหมักหมม ผู้ไส้มักหมมครับพี่น้อง เออแต่ที่เขาทำมาถูกแล้วเขาใส่ชุดน้องชุดนอนมาทำงานเสร็จแล้วไปอาบน้ำ
อ่า เอาวันหลังคุณกำภูใส่ชุดนอนมาเดินบ้างสิ อยากเห็น โอเค
ก็เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เรามาเร็วเนาะบางทีถ้าผมอยู่ในสภาพชุดนอน
<laughs> นึกว่าภาพไม่ออกอะ
มันสิเป็นจังได้พี่น้องอยากเห็นบ่ล่ะ กำภูอยู่ในสภาพชุดนอนน่ะนะ
อ่าวันนี้ก็
ถ้าเกิดว่าผัดหมี่โคราชเอามา
อยากกินผัดหมี่โคราชนะคะ
ใช
battle กับ
ซึ่งเรา
่
ผัดไทย
ไม่มีนะคะ
โอกาสหน้ามา
ของเพชรบุรีเขาอะนะ
<laughs>
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
โอ้ขอบคุณค่ะได้อะไรกลับบ้านคะเนี่ย
น้ำพริก แล้วก็อันนี้อร่อยมากค่ะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดน้ำพริก
โอ้พออร่อยก็อยากให้ท่านอื่นได้กิน
กลับบ้านสามกล่อง
อัน
บ้างเนาะ
แล้วก็มีแหนมนะคะ
นี้แหนม
แล้วก็น้ำพริกกลับบ้านด้วย
เล็ก
โอ้โห
ค่ะ
ทำเองหมดเลยใช่ไหมที่นี่ผลิตเอง
ทำเองหมดเลยค่ะทั้งหมดเลย
มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะเราจะเป็นที่แวะประจำของเราค่ะที่นี่
ค่ะ ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ โอกาสหน้า
ค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาหารเป็นไงบ้างคะ
อร่อยจ้า
อร่อยครับเออเมื่อกี้ยังถามหาว่ามีร้องเพลงเปล่า
อร่อยเนาะ <laughs> โอ้ยอยากฟังเพลง
อร่อยไม่อร่อยดูที่จานครับ ผมไม่สองจานเบิ้ลเลยคนเดียว
<laughs> สองจานเลยนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
น้ำก็อร่อย
ครับ
ค่ะ อัน
โอ้
กะเพราต้อง
นี้ส้มตำใส่พริกหรือพริกใส่ส้มตำไม่รู้
เออครับ
เผ็ดหน่อย
กะเพราเงี้ยอร่อยเนาะ
อืมมันใหม่แล้วก็เอ่อทำใหม่ๆ
ใช่ อร่อย
ค่ะ ส่วนโต๊ะนี้นะคะก็โต๊ะใหญ่มากนะคะอุ้ยตามสบายค่ะเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ
กำลังกำลังคัตมาเลย
จะขัดสมาธิจะอะไรได้หมดเลยนะคะ คุณอยู่บ้านชิวๆนะคะ ค่ะเหมือนมาเยี่ยมบ้านญาตินะคะ มี Wi-Fi นะลูกต่อไหมคะ Wi-Fi แต่ว่าอาจจะอืดกว่าเน็ตหนูนะ <laughs> เพราะว่าใช้หลายคน โต๊ะใหญ่นะคะ
นี่ไปแกจ้าไปแกล้งมาแล้วตรงแวะเนี่ย
ปราณบุรี อ๋อไปเที่ยวแก่งแล้วกลับจากจับปราณโอ้ค่ะ
จ้าจ้า ค่ะแต่เห็นแล้วดูทุกวันทุกคืน
จริงแล้วตัวจริงแล้ว
<laughs> ระวังค่ะระวังค่ะ
ดูคลิปทุกวันจะไปดูแหนม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ก็ขยายลำอ้อย
สวัสดีค่ะ ได้แหนมไปเหรอคะ
เขาจะเอาเนื้อมันหมดแล้วอะค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะแต่ได้ซื้อธรรมดามันธรรมดา
ได้ได้ได้ค่ะ
เพราะหนูอยู่บ้านลาดนี่เอง
อ๋อค่ะ
แต่อยู่กรุงเทพอยู่ที่นนท์ไง
ค่ะ
เขาดูช่องเก้าอยู่
ทวดดูแล้วหนูได้ดูกับทวดไหม
ไปดูบางครั้งครับ
บางครั้ง
ครับ
ขออนุญาตนะครับ นับหนึ่งถึงร้อยหนึ่งสองสามปาบก็ให้
อ๋อช้าไปแล้วเหรอครับ
จีนแผ่นดินใหญ่
อ๋อเหรอฮะโอ้มาจากจีนด้วยแล้วก็ตำส้มตำไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าขอเผ็ดน้อยอ๋อ เพราะบางท่านบอกว่ามากินส้มตำแล้วทำไมไม่เผ็ดเลยแล้วก็เออก็เลยเอามาตรฐานกลางๆแต่ว่าถ้าไทยทาน ทานเผ็ดไม่ได้บอกบอกคนรับออเดอร์นะครับเขาจะได้เขียนให้ว่า เผ็ดน้อยนะครับหรือไม่เผ็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝน เปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้อ
งทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับ KamphuRatchanee ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบนางจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลา
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ย เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สายลมพัดมาวีวี
สายลมพัดมาวี
เออชื่ออะไรนะลูก
ไฟดีครับ
ไฟดีคนนี้ชื่อ
รักดี
เป็นไงใครตั้งให้ครับ
พ่อแม่ครับ
โอ้โหทำไม้พ่อแม่คิดคิดชื่อเก่งจังเลย
โอ แล้วหนูรู้ความหมายไหมลูก
อืม
รู้ความหมายไหม ยังไม่รู้
เออ รักดีไฟดีที่อย่างเงี้ยขอเรียนเชิญคุณรักดีโอ้โหขอเรียนเชิญคุณไฟดีขึ้นสู่ยอดเสานะฮะ
โอ้ โอ้โห ไม่ใช่อันนั้นธงชาติค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วถ้ามีอีกคนจะตั้งว่ายังไงคะ
พอแล้วครับ <laughs> รักดีไฟดี
พอแล้ว อ๋อชื่อพอแล้วนะคะ
<laughs> ดีดี
อ่า
คนที่สามต้องดีดี <laughs> คุณยายทานได้เดี๋ยวทิชชู่มาให้นะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ น่ารัก
ครึ่งร้อยเอ็ดอะไรกัน